สวัสดีครับ กลับมาพบกับ K.o.o Jo Channel กันอีกแล้วครับ และในวันนี้ผมมีข้อมูลดีๆ มาฝากทุกๆท่านครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และที่สำคัญ อย่าลืมกดกระดิ่ง เพื่อที่คุณจะได้ไม่พลาด คลิปดีๆ มีประโยชน์จากพวกเรากันด้วยนะครับ ธรรมชาติสร้างให้ผู้ชายและผู้หญิงแตกต่างกันมาเพื่อเติมเต็มซึ่งกันและกัน แต่หลายครั้งที่ความแตกต่างเหล่านั้นก็สร้างปัญหาทำให้เกิดความเข้าใจที่ไม่ตรงกัน ฝ่ายหนึ่งต้องการ แต่ดันปากไม่ตรงกับใจ อีกฝ่ายก็เข้าใจอะไรยาก เพราะตีความไม่เก่ง ดังนั้นวันนี้ผมจะพาคุณไปดู 4 การกระทำที่ผู้หญิงต้องการจากคนรักนำมาให้คุณหนุ่มๆได้ดูกัน จึงขอเป็นตัวแทนของผู้หญิง พูดในสิ่งที่พวกเธอต้องการ ไม่มากไม่มาย ส่วนจะมีอะไรบ้างนั้น ตามไปดูกันครับ ข้อที่ 1 พูดในสิ่งที่ควรพูด จริงอยู่ที่การกระทำสำคัญกว่าคำพูด แต่สำหรับคุณผู้หญิงแล้ว บางครั้งคำพูดที่ช่วยยืนยันความรู้สึกก็สำคัญต่อใจไม่แพ้กัน อย่าปล่อยให้พวกเธอต้องนั่งเดาหรือคิดไปเอง แค่พูดในสิ่งที่รู้สึก รักก็บอกว่ารัก คิดถึงก็บอกว่าคิดถึง หรือมีคำปลอบใจในเวลาที่เศร้า มันคงไม่มากไปใช่ไหมล่ะครับ ข้อที่ 2 แค่รับฟังก็พอ ผู้ชายก็แปลกเรื่องที่อยากให้พูดกลับไม่พูด พอถึงเวลาอยากให้รับฟังก็ไม่ฟังกันอีก เพราะผู้ชายหลายคนมักมีอีโก้สูง เชื่อมั่นในความคิดและอยากที่จะเป็นผู้นำจนลืมรับฟังความคิดเห็นของคนข้างกาย เลือกที่จะคบกันแล้ว ช่วยกันคิด ช่วยกันตัดสินใจไม่ดีกว่าหรอครับ ข้อที่ 3 ใส่ใจกันบ้าง คุณผู้ชายชอบบ่นว่าผู้หญิงงี่เง่า ชอบงอนในเรื่องที่ไร้สาระ แต่บางครั้งเรื่องที่คุณมองว่าไร้สาระนั้น มันอาจสำคัญกับเธอมากๆ ก็เป็นได้นะครับ ไม่ได้งอนที่จำวันครบรอบไม่ได้หรอก แต่แค่น้อยใจ เพราะการจดจำรายละเอียดเล็กๆ น้อยๆ พวกนี้ มันคือการแสดงออกถึงความใส่ใจที่คนรักควรจะมีให้กันไม่ใช่หรอครับ ข้อที่ 4 แมนแมนต้องรักแฟนคนเดียว ผู้ชายหลายใจคบใครทีละหลายๆคน มันไม่ได้เท่ไม่ได้ดูคูลหรอกนะครับ มันก็แค่ผู้ชายกระจอกที่หารักแท้ไม่เจอ นอกใจใครๆก็ทำได้ แต่คนแมนๆเขาต้องมีแฟนทีละคน รักแฟนแค่คนเดียว เรื่องง่ายๆ ที่ผู้ชายหลายคนทำไม่ได้ครับ เป็นอย่างไรกันบ้างครับเพื่อนๆ กับ 4 การกระทำที่ผู้หญิงต้องการจากคนรักจากทุกข้อที่ได้กล่าวมา เมื่อฟังแล้วก็แชร์ไปให้คนที่คุณรักได้รู้ไปพร้อมๆกัน ก็จะเป็นการดีมากๆเลยครับ และขอขอบคุณข้อมูลดีๆ จาก www.gangbeauty.com ด้วยครับ หากว่าคุณถูกใจอย่าลืมคอมเมนต์ พร้อมกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับ K.o.o Jo Channel ผลิตคลิปดีๆ ต่อไป แล้วพบกันใหม่ สวัสดีครับ